It's not a fluke that Titleist is the number one ball. It's been number one for so long. I don't think that's a coincidence.
สวัสดีครับผมวัชระ กาฬภักดีนะครับผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์และการตลาด Titleist นะครับวันนี้อยากจะมาแนะนำลูกกอล์ฟ Pro V1 แล้วก็ Pro V1x รุ่นใหม่ล่าสุดให้ทุกท่านได้ทราบข้อมูลกันนะครับ ลูกกอล์ฟนะครับทั้ง2รุ่นนะครับทั้ง Pro V1 และ Pro V1x รุ่นใหม่เนี่ยมีจุดเด่นที่หลักๆเลยนะครับคือแกนในที่เราเรียกว่า High Gradient Core นะครับแกนในรุ่นเนี้ยมันมีการออกแบบและการผลิตด้วยกระบวนการและนวัตกรรมใหม่ล่าสุดครับคือทำให้แกนในเนี่ยมีความแข็งแบบไล่ระดับนะครับคือแกนด้านในสุดเนี่ยนุ่มและแข็งค่อยๆแข็งมากขึ้นไปสู่ด้านนอกนะครับตรงจุดนี้จะทำให้ ลูกกอล์ฟให้สปินที่ต่ำลงนะครับในช็อตยาวรวมถึงให้ความเร็วลูกกอล์ฟที่สูงขึ้นนะครับทำให้ในช็อตเดินทางเนี่ยตีได้ไกลขึ้นนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ในส่วนของสปินในการเล่นลูกสั้นนะครับยังคงให้สปินสูงเหมือนเดิมนะครับและ dimple นะครับในการออกแบบทั้งสองรุ่นเนี่ยก็ให้วิถีลูกที่สม่ำเสมอทั้งคู่นะครับทำให้นักกอล์ฟเนี่ยตีได้ทั้งไกลขึ้นนะครับให้สปินสูงในการเล่นช็อตสั้นและช็อตรอบกรีนรวมถึงช็อตตีเต็มวงเข้ากรีนนะครับรวมถึงให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลในการเล่นนะครับและสุดท้ายนะครับแกนในแบบใหม่นะครับทำให้ความเสถียรของค่า compression และค่าคุณสมบัติต่างๆของลูกกอล์ฟดีขึ้นนะครับทำให้นักกอล์ฟสามารถตีผ่านลมได้ดีขึ้น แล้วก็ให้ความสม่ำเสมอในการเล่นมากขึ้นครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่นักกอล์ฟไม่ค่อยทราบนะครับว่า2รุ่นนี้ต่างกันยังไงนะครับแล้วบางคนอาจจะเลือกรุ่นที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองมากๆนะครับทั้ง2รุ่นนะครับให้ประสิทธิภาพสูงในทุกช็อตตั้งแต่ช็อตเดินทางจนถึงช็อตเล่นรอบกรีนแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดีนะครับพัตต์นะครับความแตกต่างหลักๆของ2รุ่นนะครับมี3อย่างคือวิถีลูกสปินแล้วก็ความรู้สึกนะครับในการตีเต็มวงวิถีลูกนะครับ Pro V1x จะให้วิถีลูกสูงกว่า Pro V1 ในการเล่นทุกช็อตสปินนะครับ Pro V1x จะให้สปินสูงกว่า Pro V1 ในทุกช็อตเช่นกันนะครับแต่ว่าช็อตสั้นๆรอบกรีนเนี่ยความแตกต่างจะค่อนข้างน้อยและความรู้สึก Pro V1 จะให้ความรู้สึกนุ่มกว่า Pro V1x ครับจากความแตกต่างของลูกกอล์ฟทั้งสองรุ่นเนี่ยวิธีเลือกง่ายๆนะครับคือดูว่าความต้องการนักกอล์ฟต้องการแบบไหนนะครับทั้งสองรุ่นแน่นอนให้ประสิทธิภาพสูงแล้วถ้าคุณเป็นคนที่ตีสปินค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับต้องการลดสปินให้ต่ำลงเพื่อความเสถียรที่มากขึ้นก็อาจจะเลือก Pro V1 ที่เหมาะกว่าหรือถ้าคุณเป็นคนที่ตีวิถีลูกค่อนข้างต่ำลอยไม่สูงมากต้องการวิถีลูกเพื่อชดเชยที่ที่คุณตีต่ำเนี่ย Pro V1x ก็จะให้ประสิทธิภาพที่สูงกว่าหรือสำหรับนักกอล์ฟบางคนที่ชอบความรู้สึกที่นุ่มกว่าในการเล่นในทุกช็อตนะครับ Pro V1 ก็เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าครับแต่ทั้งหมดเนี่ยผมอยากแนะนำว่าถ้ามีโอกาสนะครับลองมา fitting ลูกกอล์ฟกับเราก็ได้นะครับหรือไปทดลองในสนามกอล์ฟทั้งสองรุ่นเปรียบเทียบกันดูแล้วคุณจะทราบว่าลูกกอล์ฟรุ่นไหนนะครับเหมาะสมกับคุณมากที่สุดครับกระบวนการ fitting ลูกกอล์ฟของ Titleist นะครับจะเป็นการ fitting ตั้งแต่กรีนนะครับไล่มาถึงแท่นทีนะครับกระบวนการ fitting ของเราเนี่ยถ้าคุณมา fitting ที่ Titleist National Fitting Center เนี่ยเราจะพาคุณไปที่กรีนซ้อมพัตต์ก่อนนะครับแล้วก็จะเล่นลูกสั้นรอบกรีนในช็อตต่างๆนะครับทั้ง chip pitch นะครับแล้วก็จะเริ่มถัดมานะครับในช็อตที่ตีเข้ากรีนจากระยะประมาณ 50-60 หลาแบบไม่เต็มวงนะครับและจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาตีเต็มวงด้วยช็อตต่างๆด้วยเหล็กก่อนเหล็กกลางนะครับไล่ไปถึงเหล็กยาวไม้ไฮบริดไม้แฟร์เวย์และสุดท้ายก็จะตี driver นะครับในแต่ละช็อตเนี่ยจะเป็นช็อตที่ทุกคนจะใช้เล่นในสนามกอล์ฟอยู่แล้วนะครับแล้วเราจะให้คุณเปรียบเทียบประสิทธิภาพในของลูกกอล์ฟแต่ละรุ่นเทียบกันในแต่ละช็อตสุดท้ายก็จะมาให้คะแนนว่าลูกกอล์ฟรุ่นไหนเนี่ยเหมาะกับคุณมากที่สุดครับ สุดท้ายนะครับสำหรับการเล่นกอล์ฟนะครับถ้าคุณใช้ลูกกอล์ฟที่เหมาะสมกับคุณนะครับลูกกอล์ฟเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากในเกมการเล่นเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ชิ้นเดียวนะครับที่คุณต้องใช้ในการเล่นทุกช็อตนะครับและถ้าประสิทธิภาพที่เหมาะสมเนี่ยมันจะพัฒนาเกมได้มากที่สุดนะครับการใช้ลูกกอล์ฟที่เหมาะสมเนี่ยสามารถช่วยลดสกอร์ได้อย่างแน่นอนเพราะว่าถ้าคุณใช้ลูกกอล์ฟที่เหมาะสมนะครับคุณก็จะตีได้ไกลขึ้นนะครับมีช็อตที่ตีเข้ากรีนหยุดได้แบบที่ต้องการนะครับรวมถึงการเล่นรอบกรีนที่สร้างความมั่นใจได้มากขึ้นนะครับรวมถึงชดเชยความพลาดสูงขึ้นด้วยนะครับในการเล่นทุกช็อต